สวัสดีค่ะดาวนะคะ สิทธิมนุษยชนนะคะ สิทธิมนุษยชนเป็นของทุกๆคนค่ะ สิทธิมนุษยชนติดตัวเรามาตั้งแต่กำเนิดนะคะ เราสามารถทำอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นตัวของเราเองค่ะ ไม่ว่าการแต่งกาย หรือการย้อมผมต่างๆนานานะคะ เราก็สามารถทำมันได้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ การแต่งกายนะคะ เราควรแต่งกาย ยังไงก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องดูความเหมาะสมด้วยนะคะ เหมือนกับเราไปวัดใช่ไหมคะ เราก็ควรแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่ค่ะ แล้วก็เราก็ควรให้เกียรติสถานที่ที่นั้นๆด้วยนะคะ อีกอย่างไม่ได้ แค่ให้เกียรติสถานที่นะคะ ยังให้เกียรติตัวเราเองด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สิทธิมนุษยชนสำหรับฉันนะคะคือ สิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานของพวกเราทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะมีความเชื่ออะไร หรือใช้ชีวิตแบบไหนก็ตาม สิทธิมนุษยชนไม่สามารถถูกพรากไปได้ แต่บางครั้งสิทธิมนุษยชนอาจจะถูกจำกัดได้ เช่น ถ้าคุณทำผิดกฎหมาย หรือคุณทำการที่อาจจะเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติ ทั้งนี้สิทธิมนุษยชน ยังตั้งอยู่บนฐานของคุณค่าความเป็นมนุษย์ เช่น ความมีศักดิ์ศรี ความมีความยุติธรรม ความเท่าเทียม ความเคารพ ความเป็นอิสระ นอกจากนี้สิทธิมนุษยชนนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่แนวคิดนามธรรมเท่านั้น เพราะสิทธิมนุษยชนคือแนวคิดที่ได้รับการนิยามหรือนิยม และได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมินนะคะ สิทธิมนุษยชนคือเป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน ที่ได้มาตั้งแต่กำเนิด ไม่มีใครสามารถพรากไปได้ค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไร ทำงานอะไร เพศอะไร นับถือศาสนาอะไร สิทธิมนุษยชนคือสิทธิของเราค่ะ ถ้าใครกีดกันไม่ให้เราเรียนหนังสือ ไม่ว่าทำอะไรทุกอย่าง เหมือนกับว่าละเมิดสิทธิของเราค่ะ เราจึงมีอิสระในการใช้ชีวิตตามสิทธิมนุษยชน เช่น เราสามารถแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลมีเดียได้ แต่ต้องไม่กระทบต่อสิทธิมนุษย์ของผู้อื่นนะคะ
สวัสดีค่ะ สิทธิมนุษยชนสำหรับดิฉันนะคะ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในความเป็นมนุษย์ ซึ่งประกอบไปด้วยสิทธิตามธรรมชาติ และสิทธิที่มีกฎหมายรับรอง เพื่อให้ทุกคนตระหนักในความสำคัญของสิทธิมนุษยชน และเป็นแนวทางปฏิบัติติดต่อกันในฐานะเพื่อนมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน โดยตระหนักว่าทุกคนมีสิทธิในชีวิตในการยอมรับนับถือและในการดำรงชีวิต รวมทั้งในการพัฒนาตนเองตามแนวทางที่ถูกต้อง นอกจากนี้ยังเป็นรากฐานของการจัดระเบียบสังคมวัฒนธรรม เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตร่วมกันอย่างสมดุลและเที่ยงธรรมของมวลมนุษย์ในสังคมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ สิทธิของมนุษยชนคือสิทธิและเสรีภาพของทั้งผู้หญิงและของผู้ชายนะคะ มีสิทธิและเสรีภาพที่เท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปหรือบุคคลข้าราชการนะคะ ก็มีสิทธิและเสรีภาพที่เท่าเทียมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บีมค่ะ สิทธิมนุษยชนคือ สิทธิเสรีภาพที่เป็นขั้นพื้นฐานที่คนทุกคนพึงได้รับความเสมอภาคและความเป็นธรรมในฐานะที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันทางด้านศาสนาเชื้อชาติ สีผิว รูปลักษณ์ อายุ ด้านสติปัญญา หรือความไม่เท่าเทียมกันในด้านศาสนาและสังคมมากน้อยเพียงใดก็ตาม สิทธิมนุษยชนรวมๆแล้วก็คือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์
สวัสดีค่ะ สำหรับสิทธิมนุษยชนนะคะสำหรับดิฉันคิดว่า เป็นสิทธิที่ เท่าเทียมกัน มีสิทธิเสรีภาพ ที่เท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชาย คนแก่หรือเด็กหรือว่าทุกๆคนนะคะควรมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย ทางการเมืองคือแบบ แสดงความคิดเห็นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทางการศึกษา ทางการหลากหลายทางเพศอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนๆก็สามารถแต่งกายได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น เพศหญิงแต่งตัวเป็น เหมือนเพศชาย เพศชายแต่งตัวเหมือนเพศหญิงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นสิทธิเสรีภาพของเขาอะค่ะ ไม่สมควรที่ว่าจะไปมองเหยียดเขาหรือว่าอะไรอะค่ะ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแต่งตัว
สวัสดีค่ะน้ำค่ะ สิทธิมนุษยชน ขั้นพื้นฐานที่มนุษย์เกิดมาพร้อมความเท่าเทียมในแง่ศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์และสิทธิการดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีโดยไม่คำนึงถึงความแตกต่างในเรื่อง เชื้อชาติ สีผิว เพศ อายุ และศาสนา รวมถึงความเชื่ออื่นๆ
สวัสดีค่ะ คำว่าสิทธิมนุษยชนสำหรับดิฉันนะคะ ก็คือสิทธิเสรีภาพ ที่จำเป็นขั้นพื้นฐานที่ทุกคนพึงได้รับอย่าง เสมอภาคกันและเท่าเทียมกัน ในฐานะที่เกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม ภาษา หรือว่าเพศ อายุ รวมๆแล้วนะคะ ก็คือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นั่นเองค่ะ ก็คืออย่างเช่น การมีสิทธิในการพูด การมีสิทธิในการแสดงความคิดเห็น หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆ มีสวัสดิการต่างๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อต้นเฟิร์นนะคะ วันนี้จะมาพูดสิทธิมนุษยชน เรื่องความไม่เท่าเทียมกัน สาเหตุของความไม่เท่าเทียมกันนั้น มีความซับซ้อน อาจจะมีรากฐานมาจากวัฒนธรรม บางส่วนเป็นผลจากอำนาจนิยมแบบเก่าๆ และเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป หากมองจากต้นตอไม่ต้องสืบไปไหนไกล เพราะเกิดจากความไม่เท่าเทียมกันจากสัญชาตญาณของมนุษย์ที่เป็นนักแบ่งนั่นเอง เมื่อต้องอยู่รวมกันเป็นสังคม เราก็เริ่มแบ่งชนชั้น มีหัวหน้า มีประชาชน มีคนรับใช้ นั่นเป็นบ่อเกิดของความไม่เท่าเทียมในสังคมนั่นเอง นอกจากลำดับชนชั้นแล้ว ก็ทำให้เกิดการเลือกที่จะปฏิบัติ ซึ่งเป็นที่มาของความไม่เท่าเทียมกัน เช่น เชื้อชาติ สีผิว การศึกษา รายได้ นั่นยิ่งย้ำเส้นแบ่งชัดเจนยิ่งขึ้น และยังคงเกิดการแบ่งชนชั้น เช่นมาอีกหลายๆ ยุค เช่น การเหยียดสีผิว ที่เอื้อให้คนผิวขาวได้รับสิทธิประโยชน์ โอกาส และทรัพยากรที่มากกว่าคนผิวดำค่ะ
สิทธิมนุษยชน คือ สิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่เป็นของพวกเราทุกคน ไม่ว่าเราจะเป็นใครหรืออยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะมีความเชื่ออะไร หรือใช้ชีวิตแบบไหนก็ตาม สิทธิมนุษยชนไม่สามารถถูกพรากไปได้ แต่บางครั้งสิทธิมนุษยชนอาจถูกจำกัด เช่น ถ้าหากคุณทำผิดกฎหมายหรือกระทำการที่เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติ
สิทธิมนุษยชน คือสิทธิ เสรีภาพที่จำเป็นขั้นพื้นฐานที่ทุกคนพึงได้รับอย่างเสมอภาคและเป็นธรรม ในฐานะที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันทางเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม หรือมีความไม่เท่าเทียมกันในฐานะทางเศรษฐกิจและสังคมมากน้อยเพียงใดก็ตาม รวม ๆ ก็คือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์
สิทธิมนุษยชน เป็นหลักทางทางศีลธรรมและจารีตซึ่งอธิบายมาตรฐานตายตัวพฤติกรรมของมนุษย์ และได้รับการคุ้มครองอย่างสม่ำเสมอเป็นสิทธิทางกฎหมาย ในกฎหมายท้องถิ่นและกฎหมายระหว่างประเทศ
สิทธิมนุษยชน สิทธิและเสรีภาพส่วนบุคคล เสรีภาพในเคหสถาน เสรีภาพในการเดินทางและการเลือกที่อยู่ เสรีภาพในการสื่อสาร เสรีภาพในการนับถือศาสนา เสรีภาพในครอบครัว สิทธิในการเกณฑ์แรงงาน สิทธิและเสรีภาพในการใช้ชีวิต
อ้าว อ้อมทำอะไรอยู่เหรอ
เราว่าจะไปซักผ้านะ
เราว่าจะไปซักผ้าน่ะงั้นไปพร้อมกันไหม
ได้ไปพร้อมกันนะ เธอใช้ผงซักฟอกหรือน้ำยาซักผ้าล่ะ
เราใช้เป็นน้ำยาซักผ้า
ยี่ห้อนี้ใช้ดีมากเลยนะ
ใช่ใช่เราก็ใช้อยู่เหมือนกัน แต่ทำไมของเราตั้ง7 บาทน่ะ
เราซื้อร้านด้านล่างฝั่งตรงข้ามหอ5 บาทเองนะ
เราซื้อร้านหลังหอพัก ยี่ห้อเดียวกันปริมาณเท่ากันนี่ทำไมของเราตั้ง7 บาท ผู้บริโภคซื้อสินค้าชนิดเดียวกันปริมาณเท่ากันควรจะได้ราคาที่เท่ากัน
ไม่ควรมีคนใดคนหนึ่งเสียเปรียบค่ะ
ดูละครเหรอขอดูด้วยสิ
ได้มานั่งดูกับเราสิ หมินอ่ะหมินอะไรเหรอ
อ๋อเหม็นกลิ่นผ้าอับเราแน่เลยเราซักผ้าแล้วเมื่อวานฝนมันตกมันเลยเหม็นติดตัวเราน่ะ
อ่ะเอาไปทา เอ้ย เอาไปซักนะ
สิทธิมนุษยชนในสังคมและประเทศเรานั้นที่ทุกคนต่างเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เราทุกคนมีคุณค่า สิทธิ เสรีภาพซึ่งกันและกัน ในฐานะที่มีชีวิต มีร่างกาย มีเลือดเนื้อ มีความรู้สึกนึกคิด มีจิตวิญญาณ นอกจากนี้เราทุกคนไม่มีใครที่ชอบให้คนอื่นมาดูถูก ดูหมิ่น ถูกเหยียดหยาม และถูกปฏิบัติราวกับไม่ใช่เป็นมนุษย์ ฉะนั้นพวกเราจึงปฏิบัติความเป็นมนุษย์ให้เท่าเทียมกันในฐานะที่เราทุกคนมีเกียรติ มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน เช่น นายจ้างเคารพสิทธิของลูกจ้าง ลูกจ้างเคารพสิทธิของนายจ้าง สังคมและประเทศนั้นจะไม่มีความขัดแย้ง แย่งชิง ข่มเหง รังแก เราทุกคนต้องเคารพความสิทธิซึ่งกันและกัน
ค่ะก่อนหน้านี้นะคะเป็นความคิดเห็นของเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะคะ ต่อไปนะคะดิฉันจะพาทุกคนไปรู้จักคำว่าสิทธิมนุษยชนอย่างแท้จริงกันค่ะ สิทธิมนุษยชนนะคะ คือสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของพวกเราทุกคน ไม่ว่าเราจะเป็นใครหรืออยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะคะ หรือไม่ว่าเราจะมีความเชื่ออะไรหรือใช้ชีวิตแบบไหนก็ตาม เราก็จะมีสิทธิมนุษยชนนะคะ สิทธิมนุษยชนนะคะไม่สามารถถูกพรากไปได้ แต่บางครั้งสิทธิมนุษยชนอาจถูกจำกัดนะคะ เช่น ถ้าคุณทำความผิดกฎหมาย หรือกระทำการที่อาจเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติ ทั้งนี้นะคะ สิทธิมนุษยชนนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ เช่น ความมีศักดิ์ศรี ความยุติธรรม ความเท่าเทียม ความเคารพ และความเป็นอิสระ นอกจากนี้สิทธิมนุษยชนนั้นไม่ได้เป็นแค่แนวคิดที่เป็นนามธรรมเท่านั้นนะคะ เพราะมนุษยชน คือแนวคิดที่ได้รับการนิยามและได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย ต่อไปนะคะคือปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะคะ ในปีพุทธศักราช 2491 หลังเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 องค์การสหประชาชาติได้กำหนดปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนขึ้น เพื่อเป็นกรอบในการคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ได้แบ่งสิทธิและเสรีภาพออกเป็น 30 หมวด เช่น สิทธิในการแสวงหาที่ลี้ภัย สิทธิในการมีเสรีภาพจากการทรมาน สิทธิและเสรีภาพในการแสดงออก และสิทธิในการศึกษา ไม่มีใครสามารถพรากสิทธิและเสรีภาพนี้ไปจากเราได้ เพราะสิทธิและเสรีภาพนี้เป็นของพวกเราทุกคน สิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน สิทธิมนุษยชนมีคุณลักษณะพิเศษ ซึ่งได้รับการยอมรับโดยประชาคมโลก ดังนี้ 1. มีความเป็นสากล สิทธิมนุษยชนเป็นของมนุษย์ทุกคน 2. พรากไปไม่ได้ สิทธิมนุษยชนไม่สามารถถูกพรากไปจากเราได้ 3. ไม่สามารถแบ่งแยกได้ เพราะสิทธิทุกสิทธิล้วนเกี่ยวข้องกัน รัฐบาลไม่สามารถเลือกที่จะเคารพสิทธิใดสิทธิหนึ่งได้ สิทธิทุกสิทธิต้องได้รับความเคารพอย่างเท่าเทียมกัน ทำไมคุณต้องสนใจเรื่องสิทธิมนุษยชน สิทธิมนุษยชนไม่ได้เป็นเพียงแค่กฎหมาย แต่สิทธิมนุษยชนคือการตัดสินใจ และสิ่งที่เราประสบพบเจอในแต่ละวัน ถ้าเรารู้สึกไม่ชอบใจในสิ่งที่รัฐบาลทำ ส่วนใหญ่แล้วพวกเราคงไม่รีรอที่จะเอาไปพูดกับเพื่อน ไม่ว่าจะในโลกของอินเทอร์เน็ต หรือกลุ่มสังสรรค์ต่างๆ การกระทำนี้อาจดูไม่มีความหมาย แต่มันคือสิทธิมนุษยชน คือสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออก โดยส่วนใหญ่แล้วคนจะไม่ให้ความสำคัญ เมื่อมีการเคารพสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้น เด็กๆหลายคนไม่ยอมตื่นนอนไปโรงเรียน ทั้งๆที่พวกเขาได้รับสิทธิในการศึกษา แต่เด็กๆที่ต้องอพยพออกจากประเทศตนเอง และถูกปฏิเสธไม่ให้ได้รับการศึกษา คงมีความสุขที่ได้ไปโรงเรียนทุกวัน สิทธิมนุษยชนในประเทศไทย ประเทศไทยเป็นภาคีสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ด้านสิทธิมนุษยชนแล้วจำนวน 7 ฉบับ จากทั้งหมด 9 ฉบับ ทำให้ประเทศไทยมีพันธะผูกมัด ในการปฏิบัติตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน และสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนที่ประเทศไทยเป็นภาคี รวมไปถึงข้อตกลงต่างๆที่เกิดขึ้นจากการประชุมระดับโลก โดยองค์กรของรัฐที่มีหน้าที่หลักในการทำงานเพื่อคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย คือกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม